สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระเกตุจะทำการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2565 และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 เมษายน ปี 2565 ค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตุเป็นดาวของคุณงามความดี และเป็นดาวที่จะมาช่วยกระตุ้น ช่วยเร่งนะคะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นดาวความคิดความอ่านด้วยนะคะ และการโคจรมาของดาวพระเกตุในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยู เราจะมาเช็คกันเลยนะคะว่าจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระเกตุนั้นได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีเมษนะคะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกดุมภะเรือนการเงินของคุณนั่นเองค่ะ และอย่างที่สมัยบอกไปว่าได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วยนะคะ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนต้องบอกตามตรงว่ามีทั้งเกณฑ์ดีและมีทั้งเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ช่วยเร่งช่วยกระตุ้นนะเมื่อโคจรมาอยู่ที่เรือนการเงินแบบนี้ จิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องของการเงิน มีความมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้น บางคนนะคะขอแค่เงินในบัญชีเพิ่มมากขึ้นแค่นี้คุณสบายใจและมีความสุขและประมาณนี้นะคะ แต่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะเลย เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวของปัญหา เป็นดาวของการเสียเงินนั่นเองนะคะ คุณได้มาก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปค่ะ แต่การได้ของชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆ เก็งกำไรได้ ได้เงินจากทางไกลค่ะ มีลาภปาก มีลาภลอยเข้ามา หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้รับคำชมนะ มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ได้ทานอาหารอร่อย ได้ไปในสถานที่ที่พึงพอใจ สถานที่ที่คุณสบายใจแบบนี้ก็ได้นะคะนี่คือข้อดีในเรื่องของการเงินคุณจะมีการคิดมีการวางแผนอยู่กับตัวเองมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของการเงินและเป็นจังหวะที่คุณนั้นจะคิดเร็วทำเร็วมีการตัดสินใจเร็วซึ่งความเร็วตรงนี้นะคะอาจจะก่อให้เกิดความผิดพลาดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะในช่วงนี้ระมัดระวังการตัดสินใจผิดการคิดผิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรให้พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่จะดีที่สุดนะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือคุณต้องให้ใครยืมเงินคุณต้องอุปถัมภ์ใครบางคนถ้าใครมีบุตรมีลูกช่วงนี้รายจ่ายเกี่ยวกับบุตรลูกก็เยอะหน่อยใครเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้างานอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารหรือพนักงานมากหน่อยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยระมัดระวังปัญหาจากญาติพี่น้องหรือคนสนิทค่ะช่วงนี้ปัญหาในเรื่องของมรดกแบ่งที่แบ่งทางหรือปัญหาผลประโยชน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะแต่ก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ของใหม่ได้ของที่ถูกใจมีคนทำให้คุณพึงพอใจมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามา รวมถึงได้โชคจากเพศตรงข้ามได้โชคจากคนรักคู่รักด้วยค่ะอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะมีสติปัญญาในการหาเงินมีความสามารถในการหาผลประโยชน์มาสู่ตัวคุณเองแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่สมัยบอกไปค่ะได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปบางคนได้เงินก้อนมาก็ต้องจ่ายเงินก้อนออกไปเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุในเรื่องของซ่อมแซมบ้านรถที่ดินในเรื่องของกิจการงานบางอย่างที่คุณต้องต่อเติมหรือขยับขยายหรือบางคนจะต้องนำเงินไปลงทุนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีแผนหรือมี plan มีโปรเจกต์อยู่แล้วนะคะว่าจะต้องใช้จ่ายเงินในช่วงนี้อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยส่งผลดีต่อดวงชะตานะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินคุณอาจจะเจอกับของเสียของพังภายในบ้านต้องซื้อใหม่ต้องซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์ iPad โน้ตบุ๊กต่างๆพังหรือเสียหายคุณก็ต้องซ่อมอะไรประมาณนี้ค่ะรถราจากที่เคยได้ขับนะคะหรือว่าขับได้ใช้งานได้ปกติอยู่ๆก็เสียก็พังแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักวางแผนเรื่องของการเงินการทองให้ดีวางแผนสำรองไว้หน่อยก็ดีนะคะในเรื่องของการงานค่ะชาวลัคนาราศีมีนยังมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามามีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงอย่างที่บอกไปว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นมีเพศตรงข้ามให้การเกื้อหนุนสนับสนุนค่ะงานใดที่ทำกับคนรักคู่รักงานใดที่ทำกับคนในครอบครัวก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้ติดต่อกับผู้ใหญ่ คุณจะได้ติดต่อกับคนที่มีตำแหน่ง คุณจะได้ทำงานที่ต้องข้องเกี่ยวกับหน่วยงานราชการค่ะ บางคนขายสินค้าให้กับราชการ บางคนดีลงานก็ต้องไปขอความร่วมมือจากทางราชการอะไรอย่างเงี้ย จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มได้ค่ะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของหน้าที่แบ่งจัดสรรให้ดี อาจจะมีปากเสียง อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ค่ะในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็คนใกล้ตัว คนรักคู่รักบุตรหลาน หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย ถ้าไม่ถึงกับ ต้องแอดมิดในโรงพยาบาลเนี่ย ก็อาจจะเป็นลักษณะของการไปซื้อยามาทาน เข้าคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะทานยาแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ในบ้านแบบนี้ก็ได้ มันจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเป็นรายจ่ายของคุณ ถ้าไม่ได้มีใครที่เจ็บป่วยเจ็บไข้ในบ้านนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของเสียของพังในบ้านนั่นเองค่ะ ก็ต้องดูแลเรื่องการเงินและเรื่องสุขภาพด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ สำหรับใครที่ยังโสด หรือว่ากำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจกัน มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาต่อยอดค่ะ เขาผู้นั้นนะคะก็จะคอยเกื้อหนุนสนับสนุนชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างดี ส่วนใครที่มีคู่แล้วคุณจะได้คุยกันในเรื่องของอนาคต วางแผนเรื่องการเงิน บางคนวางแผนแต่งงานนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น มีมุมที่ดีมากขึ้น ได้คู่ที่ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ เป็นลักษณะที่คุณจะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายด้วย หรือมีการพูดกันในเรื่องของอนาคตวางแผนร่วมกันมากขึ้น ถือว่าเป็นมุมที่ดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ